โอ้โห
พวงใหญ่กว่าเดิมเลย
นี่ถัง
เวลาล็อกคอต้องต้องขยับให้มันตรงรูหน่อย
เดี๋ยวลองลอง
อ๋อได้ครับ
ลอง อันนี้ก็ถังลองลองเปิดถังได้ไหม
อ่าเดี๋ยวลอง อ่ะลองเองไป
เอานะ
ลองใส่เอง
ได้ไหม
หึ
เปลี่ยนน้ำมันก่อน